สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เปิดเบื้องหลังชนวนร้าว ป.แป้ง ป.แป๊ะ ฉากหลังถอนตัวชิงผู้ว่ากรุงเทพมหานคร เซตทีมตั้งแต่ไก่โห่ แต่จู่ๆบิ๊กแป๊ะ พลตำรวจเอกจักรทิพย์ ชัยจินดา อดีตผบ.ตร.ก็มาเทกระจาดแบบดื้อๆ ไม่ลงสมัครผู้ว่ากรุงเทพ จะมาบอกไม่มีอะไรในกอไผ่ คงไม่มีใครเขาเชื่อ เพราะลงทุน ลงแรง ลงเงิน ไปมหาศาล จะมาถอดใจเอาช่วงโค้งสุดท้ายตามบทที่วางกันเอาไว้ บิ๊กป้อมพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ สั่งการให้สสกรุงเทพ ผู้สมัครสกสนับสนุนบิ๊กแป๊ะ ชิงผู้ว่ากรุงเทพมหานคร เพราะเป็นสัญญาใจที่ให้คำมั่นกันไว้ ปอป้อม ลงแรงเขี่ยเสี่ยตั้น ณัฐพลทีปสุวรรณ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ อดีตแกนนำกรุงเทพมหานคร พรรคพลังประชารัฐ ที่ต้องการส่งทยาทีปสุวรรณ ภรรยาลงชิงเก้าอี้ผู้ว่ากรุงเทพจนพ้นทาง แต่กลับมีรายการคนกลางเข้ามาแทรก กล่อมจนบิ๊กป้อมเคลิ้มตาม ใครคนนั้นไม่ใช่คนอื่น แต่เป็นป.แป้ง ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐศัตรูเบอร์หนึ่งในพรรคลุงของบิ๊กตู่ พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในเวลานี้ จากเดิม ป.แป้ง มีตัวเลือกเดียวเหมือนกับป.ป้อม ที่ต้องการสนับสนุนให้ป.แป๊ะลงชิงเก้าอี้ผู้ว่ากรุงเทพ โดยร่วมลงทุนลงแรง จัดวางขุมกำลังในทุกพื้นที่กรุงเทพ สแกนแนวรบฝั่งตรงข้าม ดึงขุนพลขั้วตรงข้ามเข้ามาร่วมทีมแปะเซตตัวทีมงาน จากทิปคนทำงานจนเป็นรูปเป็นร่าง มีกระแสข่าวว่าแปะต้องควักเนื้อจ่ายทีมงานไปแล้วเป็นตัวเลขเกือบเจ็ดหลัก ซึ่งยังไม่รวมที่ต้องควักแจกให้ผู้สมัครสกสขและบรรดาหัวคะแนนอีกบานเบอะ จนระยะหลังเริ่มออกอาการท้อแถมชื่อของแป๊ะยังถูกลิสต์ให้อยู่ในขบวนการเดียวกับกลุ่มล้มประยุทธ์ที่มีแป้งเป็นหัวหอก จนถูกเก็งกันว่าจะโดนตามเช็คบินเหมือนกับผู้ร่วมขบวนการรายอื่น ในช่วงหลังโหวตศึกซักฟอก ป.แป๊ะจึงหายจากหน้าสื่อไประยะหนึ่ง มุ่งลงพื้นที่สร้างฐานเสียงในกรุงเทพ หวังจะลงสมัครผู้ว่ากรุงเทพอยู่ โดยจะผนึกกับแป้งที่ขยายอิทธิพล control สสกรุงเทพ พรรคพลังประชารัฐ แม้บรรดาสสกรุงเทพจะไม่ happy ที่แป้งมาคอยบงการ เพราะแต่เดิมสสกรุงเทพ พรรคพลังประชารัฐ แบ่งเป็นกลุ่มก๊กที่ไม่ขึ้นตรงกับใครโดยตรง แต่หลังจากที่ณัฐพลทีปสุวรรณหลุดเก้าอี้รัฐมนตรีศึกษา หลุดเก้าอี้สสพ้นจากกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐ ก็เป็นแป้งที่รับเซ้งสสกรุงเทพไปดูแลต่อ ช่วงแรก ปอแป้ง ปอแป๊ะ เดินวางเกมด้วยกัน โดยมีเป้าหมายจะยึดพื้นที่กรุงเทพไปด้วยกัน แป้งหวังว่าจะเลือกตั้งครั้งหน้าต้องโกยสสกรุงเทพให้กับพรรคพลังประชารัฐให้ได้มากที่สุด ส่วนแป๊ะหวังจะนั่งเก้าอี้ผู้ว่ากรุงเทพ ทั้งปอแป้งและปอแป๊ะจึงสามัคคีร่วมด้วยช่วยกัน ทว่าในช่วงกลางเดือนตุลาคมกลับเกิดรอยร้าวขึ้นระหว่างปอแป้งกับปอแป๊ะ เรื่องมีอยู่ว่าปอแป้งยื่นโนติสบางเรื่องบางโครงการเพื่อขอให้ปอแป๊ะอำนวยความสะดวกให้ ว่ากันว่าคนขอตัวจริงคือพลตำรวจเอกพอพานนอกราชการ แต่เรื่องที่ปอแป้งขอให้ปอแป๊ะกลับให้ไม่ได้ เพราะเป็นเรื่องที่เกินกว่านายตำรวจนอกราชการจะประสานงานขอให้ได้ แต่ปอแป้งทึกทักว่าปอแป๊ะไม่ออกแรงช่วยไม่เดินงานให้จึงเป็นชนวนร้าวนอกจากนี้แป้งยังขอโควต้าผู้สมัครสกห้าสิบเขตให้แป๊ะคอยดูแลเด็กขอตัวเองให้ด้วย ผลออกมาเหมือนเดิม ปอแป๊ะไม่ยอมเพราะเซ็ตขุมกำลังของตัวเองไว้พอสมควรเช่นกันจึงเป็นอีกชนวนร้าวให้ขัดแย้งกันเมื่อเรื่องที่ขอให้ไม่ได้ ปอแป้งเดินเกมเปลี่ยนทิศหันไปยื่นข้อเสนอให้บิ๊กวอโดยขอในเรื่องเดียวกับที่ขอปอแป๊ะ ผลปรากฏว่าบิ๊กวอไม่ขัด ไฟเขียวผ่านตลอด จนปอแป้งปันใจหันไปสนับสนุนบิ๊กวอแทน โดยช่วงปลายเดือนตุลาคม ปอแป้งบอกกับสสผู้สมัครสกพรรคพลังประชารัฐแบบเปิดเผยว่าไม่ต้องสนับสนุนจักรทิพย์แล้ว จนบรรดาสสและผู้สมัครสกพรรคพลังประชารัฐเข้าใจตรงกันว่าบิ๊กป้อมเปลี่ยนตัวผู้สมัครผู้ว่ากรุงเทพมหานครไม่สนับสนุนปอแป๊ะอย่างที่เคยประกาศไว้ แต่สสและผู้สมัครสกเก็บความข้องใจไว้ไม่ไหว ตบเท้าเข้าพบประวิตรกลับได้รับคำตอบว่ายังสนับสนุนปอแป๊ะให้ลงชิงเก้าอี้ผู้ว่ากรุงเทพเหมือนเดิม สร้างความงุนงงพอสมควร ก่อนนำมาสู่การประกาศต่อหน้าผู้สมัครสกของปอแป๊ะว่าจะไม่ลงสมัครผู้ว่ากรุงเทพแล้ว แม้ไม่บอกเหตุผลที่แท้จริง แต่วงในรู้กันดีว่ามาจากปมขัดแย้งกับปอแป้งทำให้ปอแป๊ะรู้สึกเฟล ไม่มีกระจิตกระใจจะต่อสู้ศึกชิงเก้าอี้ผู้ว่าเมืองหลวง อย่างไรก็ตาม บิ๊กป้อมยังยืนยันว่าจะสนับสนุนแป๊ะให้ลงชิงเก้าอี้ผู้ว่ากรุงเทพต่อไปทำให้ปอแป๊ะเริ่มขยับกลับมาลงพื้นที่เพื่อประชาสัมพันธ์ตัวเองอีกครั้ง จากนี้จับตาว่าปอแป๊ะจะได้ลงสมัครผู้ว่ากรุงเทพมหานครหรือไม่ จับตาปอแป้งที่เดินเกมป่วนจนปอประวิตรต้องลงมาบัญชาการเอง แผลขัดแย้งปอแป้งและปอแป๊ะรอติดตามว่าปอประวิตรจะเลือกใคร ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Voice ที วี อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ